สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเคล็ดลับนะครับในการป้องกันกลิ่นอับกลิ่นเหม็นในห้องน้ำเรานะครับ ก็คือห้องห้องส้วมเลยนะครับ ก็โดยที่เราหาของใช้ภายในบ้านเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินสักบาทเลยนะครับ นี่ครับเพราะว่าห้องน้ำนะครับ ถ้ามีกลิ่นเหม็นอับนะครับ ก็เราไม่อยากจะเข้าเลยนะครับ วันนี้เรามาทำการ กำจัดกลิ่นนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าห้องน้ำแบบ สบายใจนะครับ สบายจมูกเรานะครับ นี่นะครับสิ่งที่เราจะใช้ก็คือถ่านนะครับ เป็นถ่านหุงต้มเรานะครับ ธรรมดาเลยนะครับ เราก็จะนำมาใส่ภาชนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปวางไว้ที่มุมห้องน้ำห้องส้วมเรานะครับ ก็แค่นี้นะครับถ่านนะครับก็จะเป็นตัวช่วยดูดซับความชื้นแล้วก็กลิ่นนะครับ แต่ที่สำคัญเวลาเราเอามาวางไว้อย่าให้เขาถูกน้ำครับ ก็ปล่อยให้เขา มีความแห้งแบบนี้นะครับ ถ้าโดนน้ำแล้วประสิทธิภาพในการ ดูดซับกลิ่นนะครับ ก็จะลดลงไปเรื่อยนะครับ นี่ครับก็ง่ายมากเลยนะครับ วิธีการกำจัดกลิ่นห้องน้ำนะครับ โดยใช้ถ่าน นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนนะครับ เพราะว่าถ่านเราก็สามารถ ตาม บ้านนอกนะครับ ก็ จะเผาถ่านนะครับ เพื่อเอาไว้ทำอาหารกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ขอถ่าน คุณแม่เรานะครับ เอามาไว้ที่ห้องน้ำนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ